MG HS 1.5 X Sunroof ออกห้าง 1 ล้านกว่าบาท วันนี้มามือ 2 เอาไปเลยในราคาสุดพิเศษ 499,000 เฉพาะลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาพร้อมกับการตรวจสภาพแล้วว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ด้วยบริษัท Good Inspection บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจรถครบทุกจุดเลย คันนี้ได้บอดี้สีแดงค่ะ เป็นรถปี 2021 มากับเลขไมล์นะคะ ประมาณ 64,000 เท่านั้นกับสีแดงแรงเล็ดแบบนี้กล้อง 360 องศา ไฟ ambient light รอบคันค่ะ แล้วก็มีช่วยเบรกด้านหน้า ปัดกลับเข้าเลนทำให้รถอยู่ในเลนนะคะ แล้วก็มีระบบ iSmart ช่วยติดตามสถานะรถแม้ว่าตัวคุณจะไม่ได้อยู่กับรถในสมาร์ทโฟนของคุณค่ะ ประตูหลังนะคะได้มาเป็นประตูหลังแบบไฟฟ้าค่ะ สามารถเปิดปิดได้ 3 ทิศทางจากคนขับด้านหน้า จากรีโมทของคุณแล้วก็จากประตูด้านหลังค่ะเบาะหลังสามารถพับได้ 60-40 แยกซ้ายขวาอิสระ เพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับคนที่ใช้งาน เพราะฉะนั้นใครได้คันนี้ไปจะขนของก็ได้ หรือว่าจะนั่งกัน 5 คนก็ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ panoramic sunroof ให้เรียบร้อยแล้วเป็นซันรูฟเต็มบานนะคะ ใครสนใจคันนี้ค่ะ ปกติราคา 550,000 ไม่ขาย 499,000 เท่านั้นสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ แต่ถ้าใครอยากซื้อเงินสดก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเลยค่ะ